สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 49 ข้อ 2 เขียนประโยคสัญลักษณ์การบวก มีข้อความมาให้เขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะ ข้อความบอกว่า 6 รวมกับ 1 เป็น 7 เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอะไรคะ 6 รวมกับก็คือเครื่องหมายบวกนะคะ รวมกับ 1 ก็บวก 1 เป็นก็คือเครื่องหมายอะไรคะ เท่ากับ ก็จะได้เท่ากับ 7 เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 6 บวก 1 เท่ากับ 7 ข้อต่อไปนะคะ 5 เพิ่มอีก 3 เป็น 8 เขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ว่า 5 เพิ่มอีก 3 ก็ต้องทำยังไงคะ บวก 3 เป็นก็คือเท่ากับเป็น 8 ก็จะได้ เท่ากับ 8 ประโยคสัญลักษณ์การบวกก็จะเขียนว่า 5 บวก 3 เท่ากับ 8 ข้อต่อไป 9 กับ 1 เป็น 10 เขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกก็จะได้ว่า 9 กับ 1 ก็คือ บวก 1 เป็น 10 ก็คือ เท่ากับ 10 ประโยคสัญลักษณ์การบวก 9 บวก 1 เท่ากับ 10 ข้อต่อไป 3 เพิ่มอีก 2 เป็น 5 ประโยคสัญลักษณ์การบวกก็จะได้ 3 เพิ่มอีก 2 ก็คือ บวก 2 เป็น 5 ก็คือ เท่ากับ 5 ประโยคสัญลักษณ์การบวก 3 บวก 2 เท่ากับ 5 ข้อต่อไป 2 กับ 4 เป็น 6 ประโยคสัญลักษณ์การบวกก็จะได้ว่า 2 กับ 4 ก็คือ บวก 4 เป็น 6 ก็คือ เท่ากับ 6 ประโยคสัญลักษณ์การบวก 2 บวก 4 เท่ากับ 6 ข้อต่อไป 1 เพิ่มอีก 6 เป็น 7 ประโยคสัญลักษณ์การบวกก็จะได้ว่า 1 เพิ่มอีก 6 ก็คือ บวก 6 เป็น 7 ก็คือ เท่ากับ 7 ประโยคสัญลักษณ์การบวกก็จะได้ 1 บวก 6 เท่ากับ 7 ข้อต่อไป 7 รวมกับ 1 เป็น 8 ประโยคสัญลักษณ์การบวก 7 รวมกับ 1 ก็คือ บวก 1 เป็น8ก็คือ เท่ากับ8ประโยคสัญลักษณ์การบวก7บวก1เท่ากับ8ข้อต่อไป4กับ3เป็น7ประโยคสัญลักษณ์การบวก4กับ3ก็คือ บวก3เป็น7ก็คือ เท่ากับ7ประโยคสัญลักษณ์การบวก4บวก3เท่ากับ7เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ